ดำเนินสืบสาน วัฒนธรรมประเพณีของเรา ญาติโยมอาจจะ เข้าใจไม่ค่อยถึง บรรจุอะไรอะไร ไปในถัง ความจริงไม่ใช่ใช้ ภายในวัดเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าศาลาอะไรต่างๆแต่ถ้าถวายเฉพาะเจาะจง ท่านเรียกว่าปาติปุคลิกะ ขอรบนับถือศรัทธาหรือไม่อย่างไรก็สุดแล้วแต่ นะว่า เราจะทำบุญนี้ เพื่อบุคคล เป็นปาติปุคลิกาหรือว่า เพื่อหมู่เพื่อคณะเป็นสังฆทาน ถ้าเรากล่าวคำถวายสังฆทานชัดเจน แล้วแต่ว่าลูกหลานของท่าน ก็ยังมีความยินดี มาคอยช่วยเหลือมาทำหน้าที่แม้ความบุญความกุศลอื่นก็เช่นเดียวกัน ในการตักบาตรจึงจะถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ ญาติโยมก็ลองไป ตรงที่กองบุญกองกุศล ตักบาตรนพเคราะห์ดู ท่านก็จะเรียงรายดาวนพเคราะห์ต่างๆก็จะเลยเห็นได้ว่าวัดวารามต่างๆไม่ว่าจะเป็นในย่านบ้านนี้
ขออนุญาต
หลาย
ให้แดนเซอร์ผ่านเลยนะฮะ
ประชาสัมพันธ์แล้วก็แวะเข้ามานะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับพิธีกรด้านหลังสิงโตก็มารับไมค์เลยนะครับรับไมค์ไปเลยนะเดี๋ยวใช้ไมค์
ทำบุญ
ด้านนี้กันนะครับ
สร้างคุณงามความดีกันเอาไว้นะครับ ทุกท่านเลย จะหยิบ สัมภาระก็แวะกันเข้ามา
เสียงดีๆจากทีมงานคอนเสิร์ต
รวยให้จำนวนเหลือเกินครับวันนี้มีแต่ทานให้กันไม่รู้จักสิ้น
นะครับทีมงานของท่านสกสุทธิชัยวิรกุลสุนทร
หายมันขี่รถไอที่มันมีปีกบินนะคงเลิกยามหมิ่นว่าเราความยากจน
พร้อมทั้ง ทีมงานของท่านทุกคน นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กันอย่างเป็นทางการ
มาร่วมกันได้เลยนะครับวันนี้
วันนี้นะครับกับทีมงานยิ่งใหญ่ของลูกหลวงพ่อ
ร่วมมือร่วมชาติกันมาร่วมขัน ปลูกดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน
มเหสวน นานๆเราจะได้ชมนะครับกับทีมงานนี้เพราะว่าการแข่งขัน ที่มีคิวนะครับจองกันไว้มากมายครับทางด้านการแข่งขันจะเป็นที่ปัตตานีสุไหงโกลก และยังมีอีกนะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้เรากลับลง ขอบพระคุณครับผู้ขอให้รวย นี่นะครับ นะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ก็ วันแรกเราดูถึงแปดคณะนะครับทางด้านมหกรรมสิงโตของไม้เออ
ให้อภัยซึ่งกันและกัน
นี่ครับหยุดไม่อยู่ครับบอกซะก่อน
ก็จะว่าจิตใจของเราก็จะอ่อนโยนลง
ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับของทางด้านลูกหลวงพ่อมเหสวน
สมมติบารมีเป็นเรานะครับผมนะ เชิญทุกท่านเลยครับร่วมกันรวยครับวันนี้ให้ขอรับเป็นมงคลนะครับ
ตั้งเป็นประธานชมการแสดงแบบนี้แม่นี่ครับ
เชิญ นะ นะครับ
เราบอกยิ่งใหญ่อลังการ